ปีนี้เราจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเยอะมากเลยนะใช่ไหมปีหน้าเราจะเห็นการใช้งานบล็อกเชนในในหลากหลายรูปแบบมากขึ้น
อือหือ
นะครับแบบวิธีการเทคโนโลยีมันเปลี่ยนนะแล้วแล้วแต่ผลลัพธ์มันคือทำให้เราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้แบบ สะดวกรวดเร็วแล้วต้นทุนถูกลงนะครับ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดรนงนาถ หานวิไล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการลับคมธุรกิจมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า กับแอดรงนาถ หานวิไลค่ะวันนี้เราชวนคุยในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่า Tech Trend ที่เรียกว่าจะมีบทบาทแล้วก็จะมาประชิดตัวเราคนไทยเราในปี สองพันยี่สิบสอง จะมีอะไรกันบ้างอะไรอย่างไรนี่ต้องไปพูดคุยกับทางคุณชินกรเหล่าราวิโรจน์ตอนนี้อยู่กับเราในรายการเรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะคุณชินกรคะ
ครับสวัสดีครับคุณน้องนาค
ปีนี้ก็เรียกว่ากำลังจะผ่านไปแล้วนะคะปีใหม่ก็กำลังคืบคลานเข้ามาแล้วค่ะเรื่องที่คุณทินกรถนัดก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะคะทีนี้ก็แบบอยากจะให้คุณทินกรช่วยช่วยแบบเรียกว่ากรองมาให้หน่อยว่าเอ๊ะ tech trend หรือว่าเทคโนโลยีที่จะมาประชิดตัวคนไทยเราในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มันเป็นยังไงธีมหลักเป็นอะไรแล้วมีอะไรบ้างคะ
ครับก็จริงๆผมคิดไว้ให้แล้วนะมีอยู่ห้าข้อห้า
ค่ะ ค่ะ
ห้าเทรนด์นะแต่ว่าก่อนจะไปพูดถึงเทรนด์เนี่ยอยากจะชวนคุยเรื่องเรื่องธีมหลักก่อน คือเหมือนเราต้องมองก่อนว่าเออมันธีมหลักมันจะเป็นเรื่องอะไรนะเพื่อจะเอาแล้วเอาเทรนด์เอาเทคโนโลยีนะมาตอบโจทย์
ค่ะ
ธีมนั้นอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
นะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งธีมหลักก็คือผมผมเรียกว่าเป็น resilient transformation
อือหือ
นะครับ บางคนจะใช้กับ resilient เนี่ยบางคนจะใช้คำว่าล้มล้มแล้วลุกเร็วนะครับ
อืมค่ะ
อ่าเป็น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 รุกเนี่ยรอเรือนะไม่ใช่รอลิงนะ
<laughs> ค่ะ
คือ
ล้มแล้วลุกนะคะค่ะ
ใช่ เพราะว่า คืออย่างอย่างปีนี้เรากำลังจะหมดไปเนี่ยเราจะพบว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนตลอดนะน้องนาถ ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวก็ล็อกดาวน์เดี๋ยวก็คลายเดี๋ยวก็ล็อกเดี๋ยวก็คลายใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ค่ะค่ะ
อ่าเพราะงั้นแต่ในในในแต่ละสถานการณ์เนี่ยเราต้อง เราต้องเรียนรู้ให้เร็วแล้วเราก็ต้องปรับตัวให้เร็วมากๆนะครับคือเราจะอยู่รอดได้ก็ต้องความสามารถในการปรับตัวนี่แหละสำคัญสุดละ นะครับ
อืม
ไอ้ความความเก่งที่เก่งมาก่อนหรือว่าความถนัดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะใช้ไม่ได้เลยถ้าถ้าเราปรับตัวไม่ทัน นะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเทรนด์มันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องดูแล้วแหละว่าอ๋อแล้วเทคโนโลยีอะไรอ่ะมันจะเข้ามาเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้
อื ม อืม
นะ
ค่ะค่ะ
ผมผมจะบอกว่าจริงๆปีปีที่ผ่านมาเนี่ยที่กำลังจะหมดไปเนี่ยปีนี้ผมก็ผมก็ได้ทดลองอะไรบางอย่างใหม่ๆบ้างเหมือนกันนะอยู่ในอยู่ในห้าข้อนี้ด้วยนะแล้วก็พบว่าเอ้ย
อ่าฮะ อ๋อเหรอคะค่ะค่ะ
รู้สึกรู้สึกดีใจนะที่เราเราเข้าไปไปก่อนนะไปในเวลาที่มันที่มันเราเริ่มเห็นแล้วเพราะงั้นเนี่ยพอเราเห็นเทรนด์นะเห็นธีมต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเลือกแล้วล่ะว่าเราเราจะไป
นะ อ่า
กระโดดไปจับกับเรื่องของเทคโนโลยีอะไรนะครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นก็คือปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือว่าการปรับตัวอย่างต่อเนื่องและรวดเร็วเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ถ้าปรับตัวไม่ทันเนี่ยไปไปไม่รอดแน่นะคะสำหรับปีสองพันยี่สิบสอง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เพราะว่าความไม่แน่นอนมันมีเยอะเหลือเกินนะคะ
ใช่ก็คือเป็นเป็นเป็นเรื่องปกติอ่ะความไม่แน่นอนนี่กลายเป็นเรื่องเป็นขนมอ่ะเราต้องกินมันเป็นขนมให้ได้อะเราต้องไม่มันต้องไม่ใช่ยาขมของเราอ่ะมันต้องเราต้องทำให้มันกลายเป็นเหมือนเอามาเลยอยากจะมีอะไรเปลี่ยนมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดให้อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ใช่ อ่าฮะ ค่ะ
อ่าซึ่งซึ่งเทรนด์ที่ว่านะผมห้าข้อนะลงหน้า
ค่ะ
ข้อแรกเนี่ยผมผมจะพูดถึงคำว่า
ค่ะ
ดี ไอ ก็คืออ่า Decision Intelligence คือถ้าปีที่แล้วเราพูดถึง
อืมฮึ
เอ ไอ ตอนนี้มันเริ่มขยับจากแค่
ใช่ค่ะ
เอ ไอ เนี่ยเป็นเป็น ดี ไอ นะคือ
เอาจาก A มาเป็นตัว D แล้วอ่าฮะแป๊บเดียวนะคะ
อืม
A B C D แล้วตอนนี้เป็น ดี ไอ หรือว่า Decision Intelligence เป็นยังไงคะ
ครับก็คือถ้าเรามองเรื่องของ เอ ไอ เราจะเห็นว่าเออ เอ ไอ ถูกเอามาใช้หลากหลายมากเลยนะ นะฮะ
ใช่
ตั้งแต่เรื่องแชทบอทตั้งแต่เรื่องของไอ้ภาพต่างๆที่เขาเห็นหน้าเราแล้วเขารู้เราเป็นใครอะไรยังไงนะเอาไปวิเคราะห์อะไรอะไรต่างๆ
อืม ที่ยืนยันตัวตนอะไรแบบนี้นะคะก็
แต่ว่าพอ
เอ ไอเหมือนกันใช้ระบบเดียวกัน
ใช่ ใช่แต่พอพอขยับเป็นเป็น ดี ไอ เนี่ยก็คือมันจะฉลาดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งคือมันไม่ใช่แค่รู้ว่าว่าสิ่งที่เห็นนี่คืออะไรแต่มันต้องคิดต่อให้ได้ด้วยว่าเราจะทำอะไร
โอ้ อ๋อมันโอ้คิดได้ด้วยนะมันคิดได้เองแล้วด้วยนะ
อ่าคิดคิดได้เองมันจะเริ่มมันจะเริ่มไม่ต้องมีคนแล้วนะมัน <laughs> ว่ามันก็
อ่า <laughs> ใช่ใช่ มนุษย์เราเริ่มที่จะเรียกว่าแบบว่าหมดความสำคัญลงไปเรื่อยๆนะคะเนี่ยเออ
ใช่ใช่แล้วก็อย่างอย่างเนี้ยผมผมคุยกับเพื่อนฝูงหลายคนเนี่ยเขาก็บอกเอ้ยเดี๋ยวนี้เขาก็มีเครื่องมือนะอย่างเช่นเวลาจะเขียนคอนเทนต์ในในในสื่อต่างๆเนี่ย มันมีเว็บที่ช่วยคิดสมมติเราอยากจะพูดถึงคำคำนี้มันช่วยคิดให้เลยว่า
ค่ะ
headline จะเขียนว่าอะไรและจะมีคนอ่าน
อืมอืม
มันมันขนาดนั้นอ่ะมันมันอ๋อเขียนคำนี้ปุ๊บมันจะขึ้นมาให้เลยมีตัวเลือกอ่ะคุณเลือกเอาจะเอาตัวไหนคือมันคิดให้ด้วยมันไม่ใช่แค่รู้ว่าเออคำนี้มันคืออะไรแล้วมีคน
อืม อืมอืม อ่าฮะ
search แค่ไหนมันไปคิดต่อให้เลย
โอ้คิดต่อให้ด้วยโอ้ว้าวมากเลย
อ่ามัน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 ได้ขนาดนั้นแล้วแล้วเราจะเห็นเครื่องมือแบบเนี้ย
อืม
มากขึ้นมากขึ้นอ่าว่า
อ่า ค่ะ
มันมันมันช่วยเราคิดช่วยเราแบบ คือคือบทบาทเราเราลดลงลดลงอ่ะมันมีมันมีพวกเนี้ยมันเข้ามาเอา
ใช่ใช่
Data ไปวิเคราะห์แล้วก็คิดให้เราด้วยอันนี้คืออันที่หนึ่ง
หมด เออ หมดความสำคัญลงเรื่อยๆเลยนะทีนี้ค่ะต่อไปนี้นะคะเออ เอไอ
อ่า
มามาถึง ดี ไอ นะคิดได้แล้วด้วยโอเคเลยค่ะ
ครับผมอันที่สอง
ก็จะเห็นจะเห็นเราจะเห็นมาเป็นรูปธรรมจากพวก Product อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบริการหรืออะไร
ใช่ใช่เราเราจะเราจะผมว่าเราจะเห็นจากบริการต่างๆที่เราไปใช้อย่างเมื่อกี้ที่พูดถึงอ่ะมันเป็นเว็บไซต์ธรรมดาเลยนะคุณน้องนาถ
ต่างๆเออ
ไปเข้าใช้บริการเดี๋ยวไว้ผมส่งลิงก์ให้ดูคือเข้าไปแล้วให้
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พิมพ์คำนี้เข้าไปเดี๋ยวมันคิดให้เลยว่าถ้าจะไปเขียนบทความหรือไปทำเนี่ยสัมภาษณ์อะไรเนี่ยจะจะพูดคำว่าอะไรแต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นเป็นภาษาอังกฤษอยู่
อ่า อ้าว เหรอคะ
นะครับ
อ่า
นะฮะมันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มเราเริ่มจากหัวข้อวันนี้เลยว่า จะพากย์ยังไงในใน YouTube ให้คนมาคลิกชม
อ่าอ่าอารมณ์อารมณ์อย่างนั้นได้เลยอารมณ์อย่างนั้นได้เลยนะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งแต่ว่าผมว่าเดี๋ยวมันจะมีหลากๆหลากหลายตัวที่มันเข้ามามากขึ้นมากขึ้นแล้วเราจะต้องเลือกใช้ให้มันเหมาะสมนะครับอันอันที่สองนะอันเนี้ยอันที่สองนี่ก็สำคัญ
ค่ะ
นะผมผมมาเป็นเซตเลยอันที่สองก็คือมันเป็นเรื่องของคริปโต
อืมอืม
บล็อกเชนแล้วก็ smart contract
ค่ะ
นะ อ่าคือลองลองนึกภาพนะปีนี้เราจะได้ยินเกี่ยวกับเรื่องคริปโตเยอะมากเลยนะใช่ไหม
อ่าฮะ ค่ะค่ะ
แล้วก็มันมันกลายเป็น mainstream กลายเป็นเรื่องปกติลองลองดูง่ายๆข่าวข่าวด้านธุรกิจนะ
อืม
อ่าตอนนี้เวลาเขารายงานว่าหุ้นอ่าเท่าไหร่แล้วกี่ดัชนีเท่าไหร่และอ่าทองเท่าไหร่แล้วเขารายงานด้วยว่าบิตคอยน์เท่าไหร่อีเธอเรียมเท่าไหร่
อืมใช่
นึกออกไหมมันกลายเป็นเรื่องแบบ
ใช่ค่ะ
มันเรื่องที่ต้องมารายงานทุกวันอ่ะ
อืม ใช่ค่ะอืมเห็นอยู่ในในอย่างในเว็บไซต์นี่โฆษณาให้เลยเนาะกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ก็จะมีมีมีช่องของรู้สึกเขาจะร่วมกับ
มันมันเป็นเรื่องปกติ ครับ
Bitkub มั้งคะก็จะมีเรื่องของการซื้อขายคริปโต
ครับ
นะคะค่ะ
แต่จะบอกว่ามันเป็นแค่ step แรกนะคือมันคือมันคือเรื่องของคริปโต
อ๋อ
ทีเนี้ยผมว่าปีหน้าเราจะเห็นเรื่องของบล็อกเชนบล็อกเชนมันเหมือนเป็นเทคโนโลยีข้างหลังคริปคริปโตอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่
นะครับแต่ว่าปีหน้าเราเหมือนเราเห็นเหมือนตัวอย่างหนังมาแล้วว่าเห็นคริปโตแล้วเดี๋ยวปีหน้าเราจะเห็นการใช้งานบล็อกเชนในในหลากหลายรูปแบบมากขึ้น
อืม อือหือ
นะครับแล้วก็รูปแบบสำคัญอันนึงเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า smart contract
อือหือ
นะผมว่าอันเนี้ยเราจะเห็นแล้วมันไม่ใช่แค่เห็นอะเราเราอาจจะไปมีส่วนได้ใช้งาน
ค่ะ
นะหรือถ้าคนพัฒนาโปรแกรมเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มชวนกันแล้วว่าเฮ้ยต้องไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับ smart contract programming ละ
อืมยกตัวอย่างหน่อยนะคะคือคือคนทั่วไปที่เป็นคุณผู้ฟังอาจจะ
นะเป็นเป็นเป็น segment ครับ
อาจจะ อาจจะยังมองไม่ออกเกี่ยวกับ Smart Contract ค่ะ
ครับเอ่อต้องบอกว่า Smart Contract มันก็มาคู่กับเรื่องของของ Blockchain ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ในเรื่องของการที่
อืม
ระบบข้อมูลที่มันป้องกันการแก้ไข นะครับเอาผมผมพยายามอธิบายแบบง่ายๆนะ
เอาง่ายๆค่ะค่ะ
การการสร้างอะไรบางอย่างแล้วมันมันมัน เข้าถึงได้แต่ว่าไม่แค่แก้ไขได้ยากนะครับ
ค่ะ
แล้วถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกับธุรกิจทั่วไปนะครับ
อืม
ลองนึกภาพว่าถ้ามันมาใช้กับเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า Smart Contract เนี่ยคือสัญญาระหว่างกัน
ค่ะ อืม
รูปแบบบริการระหว่างกัน มันสามารถทำบนบนบล็อกเชนหรือหรือ Smart Contract ได้นะ
อืม
รูปแบบหนึ่งผมยกตัวอย่างที่เข้าใจง่ายๆเลยคือใบเสร็จเวลาเราซื้อของสมมติเราต่อไปอนาคตเราซื้อของออกใบเสร็จเนี่ย นะออกบิลแวตเนี่ย ผมว่าอีกหน่อยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องมีใบเสร็จเป็นกระดาษนะ
อืมเออใช่จริงๆจริงๆไม่ต้องมีก็ได้อย่างยิ่งในยุคโควิดเนี่ยเราก็แทบไม่อยากได้เลยเนาะไม่อยากสัมผัสเนาะ
เอาเอาแค่เพราะ อ่า อ่าแล้วแล้วถามว่าโดยเทคโนโลยีเนี่ยด้วยด้วยตัวบล็อกเชนอ่า smart contract เนี่ยมันมันสามารถจะมี proof ได้แล้ว ว่าเออมันเป็นเอกสารจริงโดยที่มันไม่ต้องเป็นกระดาษ
ค่ะ อื
แล้วถ้าถามว่าถ้ามันมีพิสูจแบบนี้แล้วเนี่ยเรายังจำเป็นจะต้องมีกระดาษอยู่หรอ
ม
เอาแค่เรื่องเฉพาะใบเสร็จอย่างเดียวนะคุณนงนาถ
อืม ค่ะ
ถ้าเฉพาะใบเสร็จอย่างเดียวแล้วลองนึกภาพจินตนาการว่าเราอาจจะไม่ต้องทั้งหมดอ่ะทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของใบเสร็จในโลกนี้มันหายไปอ่ะ
อืมอืม
แล้วมันกลายเป็นดิจิตอลอ่ะ
เออ ไม่แน่นะใบเสร็จอาจจะหายไปคำนี้
อ่า
อ่าคำนี้อาจจะเกิดขึ้นเราพูดไว้นะวันนี้เนาะยี่สิบสองธันวาคมใบเสร็จอาจจะหายไปอาจจะแบบปีสองปีสามปีไม่ก็ก็นะไม่แน่ตอนนี้ก็คือมันก็จะเป็นข้อดีกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะเพราะว่าไม่ต้องไปตัดไม้มาทำกระดาษเยอะแล้ว
นึกออกไหม เดี๋ยว ที่ ใช่ใช่ แล้วแล้วใบเสร็จมันแค่เป็นตัวอย่างหนึ่งของเหมือนกับสัญสัญญาอะไรบางอย่างถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งไอ้คำว่าสัญญาหรือ
ใช่
smart contract มันมันเป็นอะไรก็ได้การซื้อของระหว่างการการทำสัญญาการกู้เงินการอะไรก็แล้วแต่อย่างการกู้เงินอ่ามันหรือว่าการแลกเปลี่ยนเงินตราก็คือคริปโตที่ผ่านมา
อ่าฮะ อือหืออือหือ
นึกออกไหมฮะเพราะงั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าปีหน้าเราจะเห็นคือขยับจากคริปโตนะที่เรามามาสนุกกับมันซื้อขายมันทำกำไรกับมันก็แล้วแต่แต่เราจะเห็นในเรื่องของการใช้งานที่มันหลากหลายและเป็นประโยชน์มากขึ้นในเรื่องของบล็อกเชนแล้วก็ในเรื่องของของ
ค่ะ
smart contract นะครับแล้วก็
อืม
สายโปรแกรมเมอร์ก็คือเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องไปเรียนรู้มันก็มีภาษาของมันที่ต้องไปเรียนรู้มากขึ้นในเรื่องตรงนี้
ค่ะ
ครับ
อ่าฮะเออโอ้โห
ครับอันนี้คือข้อสอง
เรียกว่ามันเปลี่ยนเยอะจริงๆเลยนะคะเนี่ยเปลี่ยนมากๆเลยนะอ่ะต่อไปเป็นประเด็นที่สามใช่ไหมคะจะเป็นสิ่งที่ท้าทายอีกแล้วประเด็นที่สาม
อ่า ครับ อ่าประเด็นที่สามจะมองว่ามันเล็กๆก็เล็กนะจะมองว่าใหญ่นี่มันก็ใหญ่มหาศาลเลยนะครับผมผมเรียกว่าเป็นเป็นออนไลน์
ค่ะ
all the time ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต
โอ
นะ
้
คือ อ่าลองคิดว่าถ้าเราเราเราต่ออินเทอร์เน็ตได้เหมือนเรากินน้ำอ่ะ
อืม
มันง่ายขนาดนั้นอ่ะแล้วมันกินเมื่อไหร่ก็ได้อ่ะ
อืม ค่ะ
ราคาราคาก็ถูกลงแล้วก็การเข้าถึง
อืม เออ
ทางเลือก
อันนี้สำคัญเลยนะราคาถูกลงเนี่ยตอนนี้ยังไม่ถูกลงนะ อืม
ผมผมว่าเดี๋ยวปีหน้าจะเริ่มเห็นคุณนงน่าจะเห็นอะไรแปลกๆที่ที่เรา เราอาจจะไม่คิดว่าเราจะได้เห็นมาก่อน
ค่ะ
นะ ยกตัวอย่างเช่นจริงๆมาต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ก่อนนะเรื่องเรื่องอ่าผมผมมีพูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่างเช่นของของคุณอีลอน
แน่นอน อืม
มัสก์เนี่ยเขามีบริการที่เรียกว่า
ค่ะ
Starlink นะครับ
ใช่แต่ว่าอินเทอร์เน็ตบนบนบนอวกาศบน
อ่า ใช่คือมันรูปแบบวิธีการเทคโนโลยีมันเปลี่ยนนะแล้วแล้วแต่ผลลัพธ์มันคือทำให้เราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้แบบ สะดวกรวดเร็วแล้วต้นทุนถูกลงนะครับผมยกตัวอย่างอย่าง Starlink เป็นเป็นหนึ่งในนั้น Starlink เนี่ยผมผมเคยอ่านติดตามเข้ามาสักระยะแล้วผมรู้สึกว่ามันก็งั้นๆแหละแต่พอมาดูเรื่อยๆเรื่อยๆเราพบว่าโอ้โหมัน
อืม
มันไม่ใช่สิมันไม่ใช่แค่นั้นนี่มันเปลี่ยนโลกเลยนะ
ค่ะ ใช่ใช่
คือ อย่างอย่างเคส Starlink เนี่ยเขาจะส่งไอตัว ดาวเทียมขึ้นไปโคจรรอบโลกนะครับ
ค่ะ
แผนการคือส่งไปประมาณหมื่นถึงสองหมื่นดวง
อืม
และอยู่ลอยอยู่ทั่วโลกเลย
โอ้โหเต็มไปหมดเลยเต็มไปด้วยดาวเทียม
แล้ว ใช่แล้วแต่ละดวงแต่ละดวงมันสื่อสารกันแล้วมันก็ยิงลงมาที่ที่ที่โลกที่ที่ที่เรา
อืม ค่ะ ที่พื้นดินที่พื้นอ่ะค่ะที่โลกเรา
ที่เราเป็นผู้ใช้บริการ
ค่ะ
เพราะงั้นเนี่ยเราเข้าถึงอินเทอร์เน็ตผ่านแค่ ขึ้นไปบนฟ้า
อืม
แล้วจบแล้วที่เหลือมันมันมัน connect ระหว่างกัน นะฮะแต่เทียบกับปัจจุบันที่เราต่ออินเทอร์เน็ตคุณตรงหน้าลองคิดภาพนะกว่าอินเทอร์เน็ตมันจะมาถึงเราอ่ะ
อืมโอ้โห
อย่างสมมติสมมติอินเทอร์เน็ตบ้านนะ
อืม
มันสมมติเราจะใช้อินเทอร์เน็ตจากเข้าเว็บไซต์ของของ Google ที่อเมริกามันก็วิ่งจากบ้านเราไปเหมือนกับ
ค่ะ
Data Center ที่เมืองไทยไป
อืม
ไปต่อไอ้ตัว fiber optic ลงใต้น้ำไปโผล่นู่นเลยฝั่งอเมริกาคือกว่าจะกระโดดไปกระโดดมากว่าจะมาถึงเรา
ค่ะ ค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีด้วยวิธีการต่างๆ
อืม มันยังไกลอยู่
แต่พอมัน ใช่พอมันเปลี่ยนจากอากาศลงมาหาเราเนี่ย
ยังจะไป มันเหมือนอยู่มันอยู่รอบเหมือนอยู่รอบตัวเราเลยเนาะอย่างนี้ใช่ไหม
ได้มาทีนี้มันแล้วมันไม่ได้อยู่แค่รอบตัวเราไงมันรอบโลกเลยอ่ะ
อะ รอบโลกเลยเออใช่
เออคือคือตั้งเป็นหมื่นดวงอ่ะหมื่นสองหมื่นดวง
อืม
แล้ว
อ่า
ผมพูดถึงตรงนี้นะหลายคนจะบอกผมว่าโอ้ย ยังหรอกยังไม่มา แต่จะบอกว่าตอนนี้ ตอนนี้นะปัจจุบันนี้
มันมาแล้วเหรอคะ
มันยิงไปแล้วประมาณประมาณ สองพัน ดวงนะ
อ๋อ โอ้โห
ตอนนี้ไปแล้ว
อืม
สองพัน ดวง
แสดงว่าเริ่มแล้วเริ่มต้นละ
อ่าแล้วแล้วจะถึง สองหมื่น เนี่ยมันมันไม่น่าจะยากแล้วล่ะมันมันมันผ่านไปแล้ว
ไม่น่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับผมว่าเราจะเริ่มเห็นแต่นี่เป็นแค่อย่างเดียวตัวอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
วันก่อนเพิ่งดูมีมีผู้ให้บริการในในญี่ปุ่นก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
เป็นจากท้องฟ้าเหมือนกันแต่ว่าเป็นเป็นเป็นเครื่องร่อนเครื่องร่อนพลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ
ปล่อยออกไปแล้วมันก็ไปบินวนอยู่บนบนสมมติ
อืม
โตเกียวอย่างเงี้ยแล้วมันก็ยิงก็สามารถจะกระจายอินเทอร์เน็ตในในในโตเกียวได้จากเครื่องร่อนที่ร่อนอยู่ข้างบนฟ้า
ค่ะ อื
แล้วใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะฮะ
มโอ้ โห
เพราะต้นทุนก็จะถูกลงนะราคามันก็จะถูกลงถามว่าแล้วเวลามันบินเนี่ยมันก็จะมีระยะเวลาบินได้กี่ชั่วโมงสมมติว่าสามวันยกตัวอย่างนะพอมันบินแล้วมันหมดแล้ว
อืม อืม
มันทำยังไงมันก็บินลงมาจอดแล้วมันก็เอาอีกลำนึงบินขึ้นไปแทน
อืมโอ้โหน่าตื่นเต้นมากเลย อะไรอะไรมันก็จะเป็น
แล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้เครื่องร่อนแบบเนี้ย
จะเปลี่ยนมากเลย
มันก็ไปร่อนได้ทั่วโลกเลยนะ
อ่าฮะ
มันไม่ได้ลำเดียวนึกออกไหมมันก็จะเอาคุมพื้นที่เท่าไหร่มันก็มันก็ทำไป
เออ เหมือนทำเป็นแบบเป็นเหมือนฝูงบินเหมือนอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
คือ ประมาณนั้น
บิน อืม
อันนี้มันเป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นว่าการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมันจะง่ายมากๆในอนาคตแล้วก็ต้นทุนจะถูก
คือง่ายแล้วก็ราคาจะต้องถูกลงด้วย เพราะฉะนั้นคนก็จะมีโอกาสเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมากขึ้นด้วย
และคุณภาพดีขึ้นด้วยนะ ใช่
มันถึงได้ทำว่าเป็นออนไลน์ all the time
เออแล้วพอมันพอมันออนไลน์ได้ได้ตลอดเวลาเนี่ยมันทำให้ไอ้หลายๆเรื่องที่มันเคยเคย
อืม
เหมือนจะเกิดเหมือนจะบูมแล้วมันยังไม่บูมเต็มที่เนี่ยมันจะบูมได้มากขึ้นยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ ไอ โอ ที อุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆที่ส่งต้องต้องต้องการเรื่องอินเทอร์เน็ตตลอดเวลาเนี่ย
อืม
ตอนนี้พอมันมีอินเทอร์เน็ตแบบเหมือนเรากินน้ำอ่ะมันเป็นเรื่องแบบ
ค่ะ ค่ะ
แบบง่ายมากๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ไอ้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็เข้ามามีมีอ่าทำงานได้เก่งขึ้นเร็วขึ้นประมวลผลได้เร็วขึ้นนะครับเราจะเห็นการใช้งานจากอุปกรณ์ไอทีอะไรหลากหลายในในบ้านเราในที่ทำงานเรามากขึ้นมากขึ้นนะครับ
อืม เพราะฉะนั้นคำว่าคำว่า Internet of Things หรือว่า ไอ โอ ที มันก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวเราละ ที่มันเป็นเหมือนเป็นเทคโนโลยีที่จะมาประชิดตัวเราละ
ใช่
แต่เดิมเราเรามองไม่ออกว่า
ใช่ใช่
ไอ โอ ที มันอะไรเหรอมันไม่น่าจะใกล้ตัวเรานะเอาต่อไปเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรียกว่าประชิดตัวเราอย่างที่เราคุยกันวันนี้นะคะค่ะ
ใช่ใช่ใช่หรือหรือเรื่องหรือเรื่องพวกอ่า autonomous car รถยนต์ไฟฟ้าที่มันจะต้องมีการสื่อสารอยู่ตลอดเวลา
อ่ารถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์อัตโนมัติทั้งหลายที่แบบไร้คนขับใช่ไหม
ซึ่งซึ่ง ใช่มันมันจะมีความเสี่ยงถ้าถ้าอินเทอร์เน็ตมันหลุดถูกไหมทีนี้ถ้าบอกว่าอินเทอร์เน็ตมันจะไม่เคยหลุดอีกเลยคือไม่ว่ายังไงก็จะมีอินเทอร์เน็ตอยู่ตลอดเวลาไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น
อ่า อ่าฮะ
นะครับ
โอ้โห
ข้อข้อสี่นะเดี๋ยวเวลาจะไม่ทัน <laughs> ข้อข้อสี่เนี่ย
ใช่ใช่แหม มันเรื่องมีเรื่องมีเรื่องต้องอธิบายเยอะเพราะมันเป็นเรื่องใหม่นะคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ข้อสี่จะเป็นเรื่องเรื่องของ contactless แล้วก็ paperless คือเราพูดถึงถึงถึงเทรนด์ที่ของคนไทยจะสัมผัสได้นะผมผมคัดมาแล้วเพราะว่าถ้าไปดูของเมืองนอกมันก็จะมีอะไรที่แบบชื่อมัน
อือหือ มีมันก็ก็มากกว่านี้แหละอ่า
เออชื่อมันเดินนะชื่อมันแบบดูทันสมัยแต่จริงๆเราอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับแต่ผมว่าข้อข้อสี่เนี่ยเราจะเข้าถึงได้ง่ายๆเรื่องของ
ค่ะ
contact contactless paperless จะจะมีมากขึ้นมากขึ้นนะครับปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนกับพอโควิดมาทำให้พฤติกรรมเราเปลี่ยนแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ย ไอ้นี่ก็ทำได้แล้วไอ้นี่ก็ทำได้แล้วประชุมออนไลน์ก็ได้แล้วถูกไหม
อืม
อนาคตเซ็นสัญญาก็ไม่ต้องนั่นละก็เป็น e-signature อะไรต่ออะไรมากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อห้านะเดี๋ยวจะไม่ทันเวลาข้อห้าก็คือ
อือหือ ค่ะ <laughs> นี่
อ่าศัพท์มันจะดู
ค่ะ
ดูอ่านแล้วดูหรูหน่อยนึง regulatory compliance challenge นะครับแต่แปลเป็นไทยก็คืออ่ากฎเกณฑ์ต่างๆโดยเฉพาะกฎเกณฑ์ของภาครัฐนะครับที่อาจจะกลายเป็นเทรนด์ที่เป็นอุปสรรค ในการพัฒนาหรือในการใช้งาน นะครับ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเราพูดถึงเทรนด์เราก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่ามันมีผลมากๆนะครับ
ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ก่อนที่จะผมจะเข้าสายเนี่ยผมเพิ่ง present ลูกค้านะผมผม present ระบบเรื่องของนามบัตรดิจิทัลผมนะครับ
อืม อือหือ ค่ะค่ะ
ใช้เวลา present ไปไปพอสมควร แล้วใช้เวลาอีกจำนวนหนึ่งในการจะมาคุยกันเรื่องกฎเกณฑ์
อ๋อ
มันจะมีกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับ พี ดี พี เอ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะกลายเป็นว่า
อ่าฮะ อันนี้ต้องต้องเหมือนต้องระวังว่า กฎหมายมักจะล้าหลังกว่าเทคโนโลยีเสมอใช่ไหม
ถูกต้อง
จะเป็นอย่างนั้นอ่า
ตอบได้เลยคือคือคือไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่ว่าไม่ดีในการมีกฎหมายแต่การมีการออกกฎหมายหรือกระบวนการในการออกกฎหมายบ้านเราเนี่ยผมว่ามันยังมันยังช้าไปนะครับเพราะงั้นเนี่ยไม่ได้บอกว่าการออกไม่ดีเพียงแต่ว่าจะออกกฎหมายมามันจะมีเรื่องของรายละเอียดกฎเกณฑ์วิธีการปฏิบัติต่างๆนะหรือบางทีเขาเรียกว่า
อืม อืม ค่ะ
guideline นะครับ
ค่ะ
อย่างตรงนี้เราพูดถึงอย่างอย่าง พี ดี พี เอ เนี่ยคนก็ถามกันเยอะว่าอ้าวแล้วแล้วทำแบบไหนถึงจะถูก
อืม
คำถามง่ายๆนะแต่ใครตอบอ่ะ
อืม
ยังไม่มีใครตอบเลย
กระทรวงดิจิทัลได้ไหม ตอบได้ไหมคะ
คือคือกฎหมายออกมาแต่ว่าคำตอบเพราะว่าพอไปใช้งานจริงอ่ะ มันมันก็มีมันก็มีลักษณะการใช้งานของแต่ละองค์กรแต่ละธุรกิจเนี่ยมันมันมันแตกต่างหลากหลายมันไม่มีต้นแบบให้เราดู เราถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงแบบไหนมันจะถูกแบบไหนมันจะไม่ถูก
อืม
นะมันก็คือทุกคนก็จะ
อืม นั่น
concern ก็จะห่วงกัน นะทำให้บางทีมันจะกลายกลายเป็นอุปสรรคในการที่จะเกิดนวัตกรรมใหม่ๆแทนที่จะคิดว่าเออจะทำอะไรกลายเป็นต้องคิดว่าทำอะไรแล้วมันจะไม่ผิด
ค่ะ อืม อืม อ้าวนั่นไงโอ้ นะอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่า
นะ
นะถอนหายใจ <laughs> ค่ะก็รัฐบาลก็ฟังไว้กันแล้วกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ไปให้คนใกล้ชิดนายกลุงตู่แล้วนะ <laughs> นะรีบรีบไม่ไหวงั้นเดี๋ยวเราก็จะล้าหลังนะอย่าให้แบบอะไรนะที่เป็นเรื่องที่บอกว่ากฎหมายย่อมล้าหลังกว่าเทคโนโลยีเสมอนี่มันเป็นจริงในบ้านเรานะคะเอาเราเอ็กซ์ไซส์กันหน่อยว่าอ่ะอย่างเมื่อสักครู่พูดถึงนามบัตรดิจิทัลใช่ไหมคะที่ทางบริษัทนายเน็ตก็เป็นเจ้าของอยู่นี่นะคะอ่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังรายการสามารถ
ครับผม อืม
เข้าไปใช้ฟรีได้เข้าไปได้ยังไงคะ
เอ่อ search ในในใน App Store ได้เลยครับ search คำว่า Your คิว อาร์ นะครับ
Your
เราเรา
Your Your คิว
ยู อาร์
อาร์นะ
แล้วก็คิว
คิว อาร์ของของคุณเนี่ยนะคะ
อาร์ ใช่ใช่ใช่แล้วก็อ่าคือโหลดฟรีใช้งานได้ฟรีอยู่แล้วนะครับเราก็
ค่ะ
อ่าจริงๆมันมาในยุคโควิดพอดีเลยนะผมทำตัวนี้มามาตอบสนองพอดีเลยก็
อืม เออดีเออใช่คนคงจะคนจะสนใจเข้ามาเติมเลยนะไม่ต้องยื่นนำบัตรละต่อไปนี้ใช่ไหมคะ
เออ คือ ใช่ใช่ก็คือเพราะว่าคนคนคนห่วงเรื่องของ contactless เวลาไปพบไป present ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
เขาฟังเราเสร็จเราใส่หน้ากากแต่พอใส่หน้ากากแต่เวลาเราจะแลกนามบัตรเราแลกกระดาษกันอะ เสี่ยงเหมือนเดิม
<laughs> ใช่ ต่อไปไม่ต้องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไปให้ทางไลน์ทางอะไรได้เลยอ่า
อ่าตอนนี้ก็คือสแกน คิวอาร์ได้เลย ได้ได้แล้วตอนนี้คุณอนาถผมฝากนิดนึงผมมีกิจกรรมเนี่ยลุ้นลุ้น
ค่ะ
iPad กำลังแจก iPad อยู่วันศุกร์นี้ก็แจก
กิจกรรมชิงโชคช่วงปีใหม่ลุ้นรับ iPad ฟรีทำยังไงคะ
ใช่ ใช่ก็โหลดโหลดแอปนะครับแล้วก็ใน คิว อาร์ ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยครับอยู่ข้างหลังผมเนี่ยเอาเอาแอป Your คิว
อ๋อ
อาร์ สแกนแล้วก็ตอบแบบสอบถาม นะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะได้รายชื่อของพวกคุณมาเพื่อจะมาจับฉลากแจก iPad วันวันศุกร์นี้แล้ว
ค่ะ อ่ะ นี่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังส่อง คิว อาร์ เลยได้ไหม
นะยังไงเดี๋ยวผมจะจะใส่ลิงก์ไว้ให้ว่าเข้าไปอ่านรายละเอียดครับลองดูลองดู
นะคะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
อ่าซึ่งเมื่อวันก่อนก็มีแฟนรายการก็ไปติดตามสัมมนาของคุณธินกรคุณกิตนี่แหละจนลืมมาฟังรายการเลยเพราะว่าอยากจะได้ iPad นี่แหละ
แย่งลูกค้า อ่า
นะก็เป็นกิจกรรมชิงโชคช่วงปีใหม่ของคุณธินกรนะของบริษัทนายเน็ตหรือบริษัทไหนฮะมีหลายบริษัท
ใช่ครับนายเน็ตครับบริษัทนายเน็ตครับ
อ่าลุ้นรับ iPad ฟรีเลยนะคะโอเคก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะเดี๋ยวปีหน้าคุณธินกรอาจจะมาพูดคุยกับทางผู้ชมผู้ฟังรายการเป็นระยะระยะนะคะช่วงไหนที่มีเรื่องน่าสนใจนะก็ต้องเรียกหาคุณธินกรนะคะ
ครับผม ได้เลยครับยินดีมากครับ
นะคะเดี๋ยวเราก็คงได้พบกันคงไม่ได้หายไปเลยนะคะ ค่ะ
ครับผมครับผม
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล